เออผีมีอยู่จริง วันนี้นะครับ ผมจะไปล่าท้า ตูดเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมจะไปล่าท้าผีนะครับนะ ซึ่งผีในเกมนี้นะครับนะ มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันนะครับนะ ก็ไปกันเลยนะครับนะ ผมมี ออกกันไปทำไมวะ อ๋อเมื่อกี้เอาใหม่ครับ เมื่อกี้เออเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจครับนะ เมื่อกี้คนมันออกนะอะ คนเต็มอีกโธ่เดี๋ยว จะเอากี่คนดีวันนี้มาแบบทีมหลอนๆนะครับนะ เราจะมาทำเสียงหลอนๆกันนะครับนะเหมาะกับบรรยากาศดีนะครับนะโอเค เข้าเลย ซึ่งวันนี้นะครับนะพิเศษหน่อยวันนี้ผมจะมาไม่ได้มาล่าท้าผีคนเดียวนะครับนะ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับก็คือคนนี้นะครับนะอ้าวแล้วก็ออกกันทำไมวะเฮ้ยกวน ออกกันทำไมถามหน่อยฮะอย่ามีเรื่องเหรอฮะ ไม่อยากเล่นคนเดียวโอเคโอเคกับเขาเรื่องก่อนนะครับนะเดี๋ยว <laughs> แต่งชุดแบบนี้มันล่าท้าผีนะนะ ก็นะครับนะ เราจะไปกันเป็นหมู่คณะนะครับนะโอเค ไปกันเลยนะครับ วัดอะไรเนี่ย เอ่ออ่านตัวเองแล้วกันนะ ผมไม่อ่านนะครับนะ โอ้มันน่ากลัวจริงๆเลยบรรยากาศ โอ้นั่นเนี่ยใครเนี่ย วัดนูบที่ไหนเนี่ยไอ้นูบเอ้ย ถือเทียนทำไมวะ เดี๋ยวลดคางเลย ให้คางหักเลย <laughs> โอเค มา อะไรวะ มันถือใบอะไรกระดาษเช็ดตูดเหรอ เออ เฮ้ย ขอบคุณนุ๊บเออ ช่วงนี้กำลังขาดแคลนกระดาษเช็ดตูดพอดีขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหมกระดาษเช็ดตูด อืมโอ้น่าจะไม่ใช่แหละ น่าจะเป็นกระดาษธรรมดานะ โอเค โอ้ my god อะไรเนี่ย อืม มันเหมือนจะเป็นอะไรคำอะไรสักอย่าง โอเค อะไรต่อ มันต้องเรียกอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงบ้านร้างนะครับนะ ที่เขาล่ำลือกันว่ามันมีผีนะครับนะ โอเคนะครับนะ คุณผีเอ๋ยจะออกมา คุณผี โอ้ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับนะ ผียังไม่ออกนะครับนะ ผีถ้าจะออกอะต้องรอแบบ เออตอนกลางคืนนะครับนะ มันก็ตอนกลางคืนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ พูดเลยเนี่ย งงมาก โอเค นะครับนะ อะไรเนี่ย โอ้ นี่มันเหมือนตัวละคร Minecraft เลยนะครับนะ เดี๋ยวนะ นี่มันภาพใน Minecraft ไม่ใช่เหรอ โอ้ โอเค ช่างมันเถอะนะครับ ช่างมันเถอะนะครับนะ อย่าไปใส่ใจนะครับนะ ก็แค่รูปภาพ โอเคนะครับนะ ตอนนี้นะครับนะ จะไม่ตัดต่อนะครับนะ เพราะว่า คือแบบถ้าจะตัด ถ้ามันตัดต่อมันจะหมด feel หลอนๆนะครับนะ แล้วแบบ เออ มันไม่หลอนเพราะไอ้รูปภาพนี่แหละ <laughs> โอเคนะครับนะ เราจะไม่ตัดต่อนะครับนะ บอกไปแล้ว มันจะ เฮ้ย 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 ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อะไร ไม่เคยตกใจ โอ้ย เช็ค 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 ผี ตกใจจริงนะเนี่ย ไม่เคยตกใจเลยแบบนี้เลย เฮ้ยโอเคครับนะเราจะแบบเออตะบะแตกนะครับนะ เราต้องแบบประคองสติตัวเองให้รอดนะครับนะตกใจบ้ามากเลยอะโอเคนะครับนะเราจะไม่เราจะใจเย็นๆ <coughs> นะครับนะ โอเคเพื่อนมันทำอะไรเนี่ย เออแล้วไงต่อเฮ้ยหมา โอเค เราต้องประคองสติใจเย็นๆเข้าไว้นะครับนะ ถ้าเราไม่ใจเย็นผีมันจะเข้าสิงเราได้นะครับนะโอเคนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นนะครับนะเฮ้ยอันนี้มันเหมือนเออเหมือนในด่านดอแหละ โอเคโอ้นะนะฮะ ในห้องสมุดนี้เหมือนด่านดอเลยเฮ้ยมัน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 เหมือนเกมดอเลยนะเนี่ยไอห้องสมุดแบบเนี้ยห้องเออจำไม่ได้ละด่านไหนเหมือนมากเลย โอเคนะฮะนะเราจะไม่เอาเกมอื่นมาเกี่ยวนะครับนะเราต้องดูแลตัวเองให้รอดก่อนนะฮะนะโอ้ตรงยาย skin เพื่อนนี่แหละเพื่อนสัตว์ skin เลยก็ไม่รู้ อืม เอออินตามโอ้ว้าวเฮ้ยเฮ้ยผีมาแล้วฮะผีมาแล้วฮะผีมันมาแล้วฮะ เฮ้ย what เฮ้ยผีมันฆ่าเพื่อนเราฮะเพื่อนเราตายเลยฮะช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ยเพื่อน เมื่อกี้ผีมันเออมารัดคอเพื่อนฮะนะ โอเคนะคะนะเพื่อนยังอยู่ใช่ไหมโอเคนะฮะนะใจเย็นๆนะฮะนะโอ้เมื่อกี้ใครวะเมื่อกี้ใครมันบีบคอเพื่อนนี่อะไรเนี่ยเออ เอออะไรนะช่างมันเถอะ ก็เหมือนจะเป็นไฟแช็กนะฮะนะ แท่งอะไรวะ เลยบอกนะแท่งเออถ้า cotton bud หรือเปล่าเหมือน cotton bud เลยโอเคนะฮะนะ โอเคนะโอเคเราจะมาแบบตีมหลอนๆนะฮะนะเราจะไม่ตะโกนอะไรเยอะนะ โอเคนะฮะนะ โอ้โอ้ยตกใจเย้มานะฮะนะแล้วไงต่อฮะเพื่อนบอกว่าอะไรฮะเออไปตรงไหนฮะแล้วไงต่อฮะ โอเคนะฮะนะบอกไปนะครับบอกผมย้ำอีกทีนะฮะผมจะไม่ตัดต่อนะครับนาทีนี้นะฮะผมจะไม่ตัดต่อเลยนะฮะนะ ถ้าผีมานี่คือแบบ ตายกันหมดนี่ตีเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยช่วยหนี หนีแล้ว อ้าวเมื่อกี้มันมันคืออะไรอ๋อสงสัยจะตาฝาดไปนะฮะนะ อย่าแตกตื่นไปเลยอย่าแตกตื่นไปเลยนะฮะนะอุ้ยเพื่อนตกใจเออแล้วใบเลยเนี่ย แต่ไหนใช่ตูดนี่ก็เหรอเราเล่นเราเล่นไม่ใช่หรอกอะไรวะอ่านหน่อยดิเออ Q อ่านไม่รู้เรื่องนะฮะนะไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะฮะนะแต่ผมก็ยังชอบเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะฮะนะโอเคแล้วผมพูดแล้วของผมเนี่ยคนดูอาจจะงงนะฮะที่ผมพูดก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะนะผมพูดอะไรงงๆแบบนี้แหละนะฮะนะโอเคนะฮะนะโอ้ยไอหมอนี่เนี่ยนะที่มันบีบคอเพื่อนเรานะฮะนะโอเคนะฮะนะ เราตามไปดีกว่านะ อืมมัน super sus จริงๆเลยมัน sussy baka มากเพื่อน ไอไอ noob เนี่ยมัน sussy baka มากเลยโอเคนะฮะนะผมไม่รู้ว่าไอ้ noob นี่มันจะเออแผงฤทธิ์ตอนไหนนะนะเมื่อกี้มันแผงฤทธิ์เลย โอเคนะฮะนะโอ้ห้องอะไรเนี่ยฮะ เออตอนนี้นะฮะนะเหมือนว่าเพื่อนเราจะเขาเรียกว่าอะไร เพื่อนเราเหมือนว่าจะหาอะไรสักอย่างนะฮะนะมันต้องหากุญแจหรือเปล่า แล้วอะไรข้างบนเนี่ย มันมีตัว S กับ L แล้วก็ I แล้วก็ H ขาดอีกขาดอีกเออขาดอีกตัวอักษรก็คือ E F S เออแค่นี้แหละนะ ผมไม่รู้ว่าไอตัวอักษรข้างบนมันคืออะไรฮะ แต่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยนะฮะนะเผื่ออาจจะเจออะไรที่มันดีๆนะฮะนะ อย่างเช่นไอตัวเนี้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยหน่อยฮะ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณฮะ ขอบคุณมากฮะ ขอบ thank you for today ฮะ ที่ช่วยที่ช่วยผมนะฮะ เป็นบุญคุณมากนะฮะนะ เมื่อกี้มันมีผีอะไรก็ไม่รู้นะฮะนะ โอ้ ผีโคตรน่ากลัวนะฮะนะเหมือนจะเป็นผี เออ ปากฉีกนะฮะนะ ตัวสูงๆหน่อยนะฮะนะ ตัวยืดๆยาวๆหน่อย โอเคนะฮะนะ เออ โอเค เออมา เออ นะฮะนะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันบ้า มันบ้า ไอ้ไอ้นุ่มนี่มันบ้า มันทำลายเพื่อน เฮ้ย ผีองค์ไหนเนี่ย เข้ามาเลย กลัวละ เพื่อนเป็นไรไหมเดี๋ยวช่วย ตอนนี้ไม่รู้นะฮะนะว่าผีมันอยู่ไหนนะฮะนะ เมื่อกี้โดนลอบโจมตีไปอีกหนึ่งรอบนะฮะนะ แต่เมื่อกี้เพื่อนโอ้ยอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ยช่วยด้วย แล้วมันแล้วทำไมมันโจมตีกับผมนะฮะนะทำไมมันไม่โจมตีเพื่อนคนอื่นด้วยนะฮะนะ ช่วยด้วยเพื่อน ใครก็ได้ช่วยด้วย help me please อ่าอ่าอ่า help me help me อ่าโอเคอ่าเกือบไปแล้ว almost มาก almost die oh my god เออแล้วไงต่อฮะ แล้วต้องทำไงต่อ แล้วทำไมภาพมันสีแดงวะ เฮ้ย คืออะไร เฮ้ย เออ แล้วอะไรต่อฮะ เออ เดี๋ยว อะไรเนี่ยช่องห้องใต้ดินเหรอ หากันอยู่ฮะ เดี๋ยวนะ เออแป๊บนึงนะ โอเคฮะ จังหวะนี้ขอตัดภาพไปเลยกันนะฮะนะโอ้ยอีกแล้ว โอ้ยตัวเล่นงานอีกแล้วอ๋อต้องขอขอบคุณต้องขอขอบคุณเพื่อนมากๆนะฮะนะที่ช่วยเราไว้นะฮะนะ ถ้าเมื่อกี้เพื่อนเราไม่ช่วยเนี่ยเรานะโอ้ยอีกแล้วโอ้คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมานี่ดิ มาใส่เดี่ยวกันดิ <laughs> เราเล่นเราเล่นใจเย็นๆนะฮะนะ คนจริงเนี่ยจะไม่ใส่เดี่ยวกับผีนะฮะนะ แต่คนจริงเอาปืนยิงผีเลยช่วยด้วย แต่เราไม่มีปืนไงตอนนี้ขอหนีก่อน อืมวัดตัวตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนนะฮะนะ โอ้โหเพื่อนเราดาวสองคนละ my god ต้องช่วยเพื่อนจริงหรือเปล่าเนี่ยโหชุบอย่างนานเลย ชุบเร็วๆสิโอ้ยเพื่อนช่วยแล้วกันนะไม่ช่วยละ <laughs> โอเค โหนี่มัน Skibidi dom dom yes yes Skibidi dom deep deep Skibidi dom โอ้ช่างมันเถอะกลับเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่องเราจะไม่นอกเรื่องนะนะเออ เออ เห็นโถส้วมแล้วมันอดไม่ได้ไงที่จะร้องเพลงนี้ ก็ขออภัยด้วยนะฮะนะฮะนะ ถ้ามันหมด feel หลอนๆไปก็ขอโทษด้วยนะนะ ผมเป็นคนที่ติดติดตลกนะฮะนะ โอเคไหมเออ